ติ้งนะครับเรียบร้อยนะครับได้รับมาหนึ่งร้อยห้าสิบคุกกี้นั่นเอง โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox แบบเบสบอลนั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ Blade Ball ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือวันนี้เนี่ยอัปเดตใหญ่เลยนะนะไม่ว่าจะเป็นโค้ดหรือว่าจะเป็นทางด้านของไอเทมต่างๆแล้วก็อีเวนต์ต่างๆในเกมนั่นเองนะบอกเลยว่ามาเยอะมากนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงชุดใหญ่เลยนะครับอย่างแรกที่พี่จะให้ดูเนี่ยนะครับมาดูทางด้านของดาบแรกันก่อนละกันนะครับดาบแรเนี่ยเขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่บอกเลยว่าโคตรอลังการเลยนะนะครับในส่วนที่ตั้งโชว์เนี่ยก็จะเป็นดาบคาตานะซากุระนั่นเองนะครับนี่ครับนี่อย่างเท่แล้วก็มีสลับกันด้วยนะดูดีๆนะนี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ เวลาตั้งโชว์มีสลับทำไมถึงสลับครับเพราะว่าในใน ในกล่องที่เปิดขายเนี่ยมันมีหลายดาบครับเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนี่ครับเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับนี่ ราคาก็จะอยู่ฝั่งนี้โอ้โหราคานี้ราคาสร้างบ้านอีกแล้วครับแต่ว่าน่าจะได้ ได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะดูราคาเดี๋ยว สี่พันห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่น Robux โอ้โหแพงจัดๆนะครับผมแล้วก็จะมีดาบอื่นๆด้วยนี่นี่ครับเราสามารถเลือกได้เลยนะเห็นไหมนี่ครับ เลือกได้เลยจะเอาดาบไหนแล้วก็เลื่อนนะครับนี่ครับ ถ้าในคอมเนี่ยเลื่อนเมาส์นะแต่ถ้าในมือถือน่าจะเลื่อนธรรมดานะครับผมนี่ครับเห็นไหม โอ้โหราคาสร้างบ้านจัดนะครับแล้วก็ดาบนี้แค่เล่มเดียวเนี่ย หกร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับแต่ว่าเคียวอันนี้นะครับโอ้โหอันเดียวเนี่ย สี่พันห้าร้อย แล้วก็อันนี้ทุกอันหรือเปล่านะครับ หนึ่งหมื่น Robux โอ้โหราคาสร้างบ้านจัดๆนะครับแล้วก็จะมีเคียวอันนี้โอ้ยสวยว่ะเอฟเฟกต์โคตรสวยเลยนะครับแล้วก็ แท่นด้านบนเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าตั้งโชว์แล้วก็ใส่ตอนตอนที่เราถือโชว์ไว้ด้วยนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็ดาบอันนี้นี่เป็นไงคาตานะโคตรเท่แล้วก็อันนี้เอฟเฟกต์อย่างเยอะ โอ้โหราคาปกติ สองหมื่นห้าพัน ลดเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหราคาสร้างบ้านอีกแล้วแล้วก็ มาหนึ่งวันเท่านั้นนะครับอาจจะมีดาบอื่นๆมาด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้มาเหลือยี่สิบชั่วโมงนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีเคียว มีคาตานะเล่มนี้โอ้โหดาบเยอะจัดนี่ครับเคียวซากุระนะครับโอ้โหเท่จัดจัด นี่ เป็นไงแล้วก็อันสุดท้ายนี่ครับโอ้โหราคาสร้างบ้านจริง บอกเลยว่าโคตรแพงนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของดาบแร่นะครับในตู้ในตู้ใหม่ตรงนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ข้างกันเนี่ยก็จะมีทางด้านของตรงนี้ นะครับเป็น กงล้อ spin นะครับเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับนี่ครับเปลี่ยนไอเทมใหม่นะเห็นไหม เออมีมุกเกนด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกดาบคิดมงคิดมัดนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มีอะไรอีกมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเรื่อยๆเลยนะครับสิ่งที่อัปเดตใหม่อย่างหนึงก็จะเป็นทางตรงนี้ นี่กงล้อนะครับผมอัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คืออะไรวะเนี่ยนะครับนี่ครับ วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมเฮ้ยคืออะไรวะที่กำหนดเองนะครับคืออะไรวะไม่แน่ใจนะเอฟเฟกต์หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะครับหรือว่าจะเป็นดาบหรือว่าจะเป็น skill นะครับผมใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับผมนี่ครับกงล้อเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยโอ้โหอย่างแจ่มนะครับบอกเลยว่าอย่างแจ่มแล้วก็ สำหรับสายอันนี้ฟรีหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อนี่นะครับสำหรับคริสต์มาสอีเวนต์ในส่วนนี้เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ให้เก็บโทเค็นถุงเท้าเพื่อจะมาแลก skill หรือว่า ability ฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกล่องของขวัญหรือว่าจะเป็น new emote นะครับที่เป็นท่าทางท่าเต้นเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีกล่องเพื่อจะไปเปิดลุ้นดาบนั่นเองนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีพวกอันนี้เป็นข้อมูลเนาะข้อมูลอีเวนต์นะครับมาวันที่ยี่สิบสี่นะครับจนถึงวันที่เจ็ดนั่นเองนะครับจนถึงวันที่เจ็ดปีหน้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของ shop เนี่ยเป็นการ เอาโทเค็นถุงเท้าเนี่ยมาแลกพวก skill ability ใหม่ท่าทางนะครับหรือว่ากล่องนะครับเขาเรียกว่าอะไรลังดาบโอ้โหเรียกลังดาบเฉยนะครับแล้วก็จะมีอะไรวะเนี่ยกล่องของขวัญนะครับเป็น gift นะครับกล่องของขวัญเองแล้วก็ฝั่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์การออกของดาบมันเองโอ้โหเปอร์เซ็นต์นี่แทบจะไม่ออกเลยนะเนี่ย นะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็น win pass คืออะไรวะ win pass ก็คือซื้อนะครับคืออะไรวะเนี่ยนะครับอ๋อ ถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยเวลาชนะมันจะมีโอกาสได้โทเค็นอันนี้เยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเห็นไหม นี่ครับถ้าเราชนะหนึ่งครั้งเราก็จะได้โทเค็นถุงเท้าตรงนี้เนี่ยสามร้อยอันนะครับถ้าเราเติมตรงนี้หรือเปล่านี่ตามที่พี่เข้าใจนะนะครับประมาณนี้นะครับนี่อ่าแล้วก็มีอะไรอีกมีอันนี้ อันนี้เป็น อะไรวะเนี่ยนะครับเหมือน เหมือนไอ้นี่เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนมีท่าทางมีโอ้เราต้องเติมอีกแล้ว <laughs> เราต้องเติมนะครับเราต้องเติมนะอันนี้นะโอ้โห สายเติมสายเติมนะครับแต่ว่าสายฟรีก็ มันไม่มีภารกิจหรอวะตอนตอนแรกพี่เข้าเซิร์ฟ test มันมีภารกิจนะ นี่ไง quest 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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เอานี้ออกก่อนปึ๊บเอากดผิดเราต้องกด มานี่ก่อนแล้วก็กดเอาไม่ได้ quest ไปไหนวะเนี่ยมันต้องมี quest ทำเดนะครับเพื่อจะให้เก็บ ถุงเท้าตรงนี้นะครับผม พี่เข้าในเซิร์ฟ test เนี่ยมีนะแต่ว่านี่อันนี้มีซื้ออย่างเดียวเลยโอ้โหเกินไปพี่แต่ว่าตอนนี้พี่มีหนึ่งร้อยนะครับผม นี่ครับ เนี่ยพี่เข้าในเซิร์ฟ test อ่ะมันจะมันมันจะมี quest ให้ทำนะมันจะมี quest ให้ทำตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตเลยนะครับโค้ดก็เพิ่งอัปเดตมานั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็มีอะไรอีกมาเดี๋ยวพี่พามาดูแล้วก็มีตรงนี้นี่ครับ ตรงที่การเลือกเซิร์ฟเวอร์กดเข้าไปปุ๊บก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์ที่เอาไว้สุ่มดาบ เนาะตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับเรากดเข้าไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็เล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนจากหุ่นยนต์เนี่ยน่าจะเป็นซานต้าเนาะนะครับตามที่พี่เข้าใจนะครับอ่ะเข้ามานี่กดเคลมไปเลยนะครับรับฟรีๆไปเลยนะครับอ่ะแล้วก็นี่ครับ อ่ามันจะมีซานต้าปะ น่าจะเหมือนเดิมแหละนะครับน่าจะเหมือนเดิม อ่ากับอีเวนท์ที่แล้วแล้วก็จะมีตู้ตรงนี้เพื่อจะมารับตั๋วฟรีๆนะครับแล้วก็จะสุ่มดาบได้ฟรีๆนั่นเองนะครับเรามาลุ้นดวงกันดีกว่าพี่เนี่ยจะได้ดาบอะไรนั่นเองนะครับให้เรากดรับติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับรับฟรีทุกคนนะนะครับรับฟรีๆทุกคนเลยปุ๊บนะครับพี่ได้มาแล้วหนึ่งนะครับเราก็หมุนไปเลยดูซิว่าดวงพี่จะได้ดาบอะไรนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหเปอร์เซ็นต์โคตรน้อยอ่ะสำหรับดาบที่อยากได้อ่ะนะครับมามามาหมุนปุ๊บดาบขอดาบโอ้โหได้ท่าทางอะไรวะเนี่ย <laughs> ได้ท่าทางเฉยเลย นะครับเดี๋ยวดูก่อนได้ท่าทางอะไรวะโอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันนะครับเมื่อกี้ได้ท่าทางมาได้ท่าเต้นมานะครับโคตรเกลือ บอกเลยว่าโคตรเกลือนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ยเราสามารถเติมได้นะเราสามารถเติมซื้อทางด้านของตั๋วก็ได้นะครับถ้าใครเป็นสายเติมหรือว่าถ้าใครเป็นสายฟรีก็นู่นครับลงสนามเลย นะครับก็ลงสนามไปได้เลยนะครับผมก็คือถ้าใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายแล้วก็อะไรนะ เป็นซานต้านะครับผมอ่าขึ้นว่าซานต้าเนี่ยก็คือเราชนะลวดนะครับเหลือคนสุดท้ายเราก็จะได้ทางด้านของตั๋วมานั่นเองครับแต่บอกเลยว่าโคตรยากนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Battle Pass นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ตรงนี้นะครับนี่เป็นไง โอ้โห อลังการจัดนะครับมีขวานเล่มนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของกงล้อตรงนี้นะครับกงล้อแล้วก็จะมีทางด้านของคริสต์มาสหมุนคริสต์มาสหมุนพี่รีวิวไปแล้วนะครับในส่วนนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวขอออกก่อนละกันแล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็มีรางวัลประจำวันนะครับผมก็คือจะเป็นการ login นะครับ login ครบสิบสี่วันรับท่าทางไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ร้านค้าตามฤดูกาลนะครับเราสามารถเอา โทเค็นเนี่ยมาแลกได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีรางวัลฟรีรางวัลฟรีก็จะเป็นรางวัล login นั่นเองนะครับไม่ใช่ <laughs> เป็นรางวัลแบบว่าอะไรสักอย่างอยู่ในเกมหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็คริสต์มาสตรงนี้ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย นะครับเติมอีกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> หรือว่าอะไรอะไรวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม อ๋ออันดับนะครับเหมือนอันดับคนเติมเยอะโอ้โหเติมเป็นแสนเลยลูกพี่ นะครับเติม Robux เป็นแสนเลยเนี่ยโอ้โหเกินไป นะครับผมเหมือนรางวัลคนที่แบบว่าเติมเยอะที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับอันนี้เนาะมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ดฟรีนะครับหลายคนรอกันนะครับแต่ก่อนจะไปดูโค้ดกันเนี่ยนะครับใครที่สนใจไก่ Blade Ball นะครับผมใครที่ตามหาไก่ Blade Ball ราคาถูกมาตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ในส่วนเว็บเลช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่สนใจดาบไฟ skill ดาบไฟนะครับหรือว่าจะเป็นดาบเขียวดาบแดงนะครับผมหรือว่าจะเป็นดาบ rare เปอร์เซ็นต์นะครับที่เอาตู้ออกไปแล้วนะครับนี่ครับมีขายราคาโคตรถูกนะครับใครอยากได้เนี่ยลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีไก่ตัน map Blox Fruits ด้วยราคาโคตรถูกว่าจะเป็นหนึ่งบาทยี่สิบเก้าบาทนะครับสามถึงเจ็ดหมัดก็มีหกหมัดไก่ตันเจ็ดหมัดคิสเนะถาวรหรือว่าคิสเนะในกล่องมีหมดครบเต็มระบบครับเว็บนี้นะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยพี่แปะลิงก์ไว้แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนโค้ดเนี่ยนะครับแอดมินเขาบอกใน Discord นะครับว่าจะลงใน Twitter นะครับนี่ครับ Twitter เนี่ยเขาจะลงรายละเอียดการอัปเดตอะไรต่างๆทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยโค้ดนะครับ Merry Christmas นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปกรอกเลยสำหรับโค้ดนี้โค้ดอยู่ตรงนี้นะบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับโค้ดก็จะเป็นตัวนี้นี่สำหรับโค้ดฟรีๆนะครับมาเรียบร้อยแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นโค้ดอะไรนะเราต้องมาดูกันว่าจะได้อะไรนั่นเองนะครับแต่พี่เดาเนี่ยน่าจะเป็นโค้ด spin นะเพราะว่าตู้สุ่มมาใหม่เนาะนะครับมากดไปที่พิเศษแล้วก็กดที่โค้ดครับผมมาทีนี้เราใส่ไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อนแล้วกันเนาะนะครับเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ Merry Christmas นะครับ M E R นะครับผม R Y X M A S นั่นเองนะครับโค้ดตามนี้เลยนะครับ M R เอ้ย M E R R Y X M A S นั่นเองนะครับ Merry Christmas นะครับมาแล้วกรอกไปได้เลยนะครับกดติ๊กถูกไปได้เลยนะครับสาม สอง หนึ่ง ติ๊งนะครับเรียบร้อยนะครับได้รับมาหนึ่งร้อยห้าสิบคุกกี้นั่นเองนะครับได้รับมาหนึ่งร้อยห้าสิบคุกกี้ก็จะอยู่ตรงตรงนี้ตรงนี้อ๋อให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับนี่ครับอีเวนต์คริสต์มาสตรงนี้นะครับมุมล่างขวาเนาะแล้วก็กดเข้าไปมาเย็นแล้วก็ไปดูที่ตรงนี้นะครับกล่อง spin ตรงนี้นะครับก็คือมันจะเพิ่มมาตรงนี้นะครับเป็นคุกกี้โทเค็นทุกคุกกี้ไว้สุ่มพวกนี่อ่าพวกเอฟเฟกอะไรต่างๆนะครับพวกนี่ครับเขาเรียกว่าอะไรพวก effect skill นะครับประมาณนั้นนี่ครับเห็นไหมอ่านะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคุกกี้ฟรีๆนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตนะครับข่าวสารใหม่ๆแล้วก็อัปเดตโค้ดฟรีนั่นเองนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ